ยังคงสานต่อความคุ้มค่าของซีรีส์ Lumia 500 กับ Lumia 550 จากทาง Microsoft ที่มีแผนจะวางจำหน่ายในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ในราคา 139 ดอลลาร์ หรือราวๆ 5,000 บาท มาพร้อมกับ Windows 10 ตัวใหม่ล่าสุด ตัวเครื่องมีขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้ว ความละเอียด 1280 x 720 พิกเซล 315 ppi ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 210 Quad Core ความเร็ว 1.1 GHz RAM 1 GB ROM 8 GB ใส่ micro SD card เพิ่มได้ กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 2,100 มิลลิแอมป์มีระบบ Quick Charge รองรับ LTE มาพร้อม Windows 10 Mobile ขนาด 136 x 67 x 9 มิลลิเมตร น้ำหนัก 141 กรัม ถ้าดูจากสเปค และด้วยความที่เป็น Windows Phone ต้องถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเลยทีเดียว เพราะสเปคกับราคานั้นสูงกว่ารุ่นอื่นในตลาดเล็กน้อย แต่จะได้เปรียบเนื่องจาก Windows 10 นั้นสามารถทำงานในสเปคที่ต่ำได้ดีกว่า Android นั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe Channel ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ